ไอ้นั่นข้ามเลนมาน่ะดูท่าทาง
มีคนเจ็บหรือเปล่าวะมีรถไอ้นี่มาหรือยังรถรถพยาบาลอะ
ก็มันยังเลยเนี่ยไม่มีใครมาเลย
อ๋อนั่นกำลังงัดคนอยู่เลยอะไปช่วยเขาดีไหมอะ รถพยาบาลมายังอะ
มาแล้วมาแล้ว
เราหลบเขาไหม
เราต้องหลบไปแหละ
เออหลบไปทางนู้นปะ จะระเบิดไหมเนี่ยไม่ระเบิดมั้ง อยากไปช่วยเขาอะ สงสารอะ
อีห่ามึง
น่าสงสารอะ
อืม
มีคนมีคนเป็นไรไหมอะ รถรถรถปีบแต่
มันเห็นแล้วแหละ
เกินอยู่นี่นะ มีคนเจ็บหรือเปล่าอ่ะ
มาไงเราไม่รู้มันตรงไหนยังไง ขับขับมาเดินคุยกับหลานไอ้หมามันข้ามมาล่อกันยังไงวะ แต่ผมคิดว่าข้ามนะถ้าตามที่ผมมองนะเพราะว่าผมถึงตรงนี้ข้ามมา
ไอ้คันนี้กำลังวิ่งเลยนะก็ตัดปุ้งชนเลยต่อหน้ารถเราเลยอ่ะ
ตัดข้ามมาใช่ไหม
ตัดข้ามมา
อุ้ยแล้วในนั้น